ครับ ประกอบ เนี่ยครับ กำลังไล่กันขึ้นไปครับ ทีมงานครับ โมบายกันยกครับ นี่ครับ ขึ้นมาเรื่อยๆครับ สวมแล้วก็สิใส่สลักแล้วครับบัดนี้ใส่สลักเข้าไปสวม บ่ยากครับสลักเข้าง่ายครับ ตอนนี้ก็เข้าเวอร์ กำลังขึ้นนะครับ อ่าโมบายก็ตรงอยู่ครับตอนนี้ ใส่โมบายครับกำลังตรงอยู่ครับ แหม เรียบร้อยครับ ทีมงานกับปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วครับไอ้สลักครับ ปอก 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 ระวังรถระวังรถ บอกอะใส่จระบีเข้าไปครับ ใส่จระบีเข้าก่อน อ่า นี่ จับเองตีเองนะครับ นี่ นี่ เป็นไหนครับ เรียบร้อยเข้าง่ายครับเข้าง่าย ชิวเลยครับเนี่ย สวมสลักครับ ปอก ปอก ปอกแหม แล้วล่ะครับนะ ฟังมันก็ขันน็อตอ่า อ่าตอนต่อไปนะครับ แมทเท่าครับขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้ว เอาละครับตอนนี้ก็ ตั้งขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับ เนี่ย นะครับ โมบายครับกำลังตรงไว้ครับ นะครับตอนนี้ จะยกกันนะครับนี่ แมททาวเวอร์ ขึ้นแล้วครับ ไฟท่อนนี้แล้วก็ท่อนต่อไปก็จะเป็นข้อสวิงแล้วครับ กำลังยกขึ้นครับ โอ้ย รถโมบายครับ เอาแล้วครับ ยกขึ้นแล้วครับ แมททาวเวอร์นะครับ ขึ้นไปแล้วครับ เออ สวยงามครับสวยงาม อ่าข้างบนก็จับหมุนใส่แล้วครับที่นี่ จับหมุนใส่ตอกสลักครับ คอสวิงครับคอสวิงกำลังขึ้นครับ ขึ้นไปแล้วครับคอสวิงครับผม คอสวิงครับคอสวิงกำลังขึ้นครับ ขึ้นไปแล้วครับคอสวิงครับผม ตรวจจ้าตรวจจ้า เอาไปแล้วครับคอสวิงครับ ทีมงานข้างบนก็กำลังจับหมุนใส่นะครับ ขา กำลังหมุนหาทางครับหาทางอยู่ครับ อ่า เดี๋ยวมันตรง ตรงครับไอ้รูมันก็สวมแล้วครับ ตอนนี้ก็ หมุนหานะครับหาจังหวะครับ ให้มันตรงครับบันไดครับ บันไดครับช่องขึ้นข้อสวิงครับ ต้องให้ขึ้นได้พอดีนะครับให้ดีๆนะครับ ปีนขึ้นไปแล้วว่ามี ช่องขึ้นเนี่ยแย่นะครับ อ่า จับหมุนหาได้แล้วครับ ตอนนี้ก็ กำลังเอาตู้เขานะครับตู้คาบินครับ นะครับ
จงไว้ยังแผ่นเดียวนี่บ่ออก
เปิดก็เปิดมาได้ได้ปะนี่
นี่ครับ
เอ้า เปิดก็เปิดมาได้ได้ที่สมอง
กำลังเบิ่งเหลี่ยมเหลี่ยมของเอ่อสลักอยู่ครับ
ได้ปะ
เล็กหน่อยเนี่ย
เบียดเรื่อยๆบีด
แล้วครับตอนนี้ก็จิบหลังนะครับสเต็ปเนี่ย จิบหลังกำลังขึ้นครับ
เรื่อยๆอีกประมาณหก
จิบหลัง กำลังขึ้นมาครับ โอ้บายเขาอะเบสขึ้นมาเลยครับ เบสครับเบสเบส <coughs> มาแล้วครับ ทีมงานด้านบนก็ กำลังรอครับ รอรับครับขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวสวิงมาใส่ได้ครับบานนี้ โมบายสวิงมากอะทาวเวอร์อะสวิงรับครับ อ่าขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว นี่ครับทีมงานเราก็เตรียมตัวรอครับ สลักอะรอเสียบครับ มาแล้วครับ จับแล้วครับ